โอ้ดอกหักดอกเพ่มันนิ่นเลย น้องพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องนี่เขามาเก็บเห็ดขมพี่น้อง เห็ดขมปลายุค่าเนาะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวมันออก กับทีมงานเก่าทีมงานเดิมกับน้องสาวหลากับหลาน เอ้า มาติดตามกันเบิ้งพี่น้องบ้านพ่อแล้วพี่น้องเอา
นี่
เอา
กำลังขึ้นจุงๆนะพี่น้องเอ้ย
เอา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 
นี่พี่น้อง
อืมเอา
กำลังงามเลยพี่น้อง
อืม วันนี้พ่อได้เตรียมพร้อมมาถุงยางเอาเอาเถอะ
ไม่ได้เตรียมพร้อมค่ะมาเบิ้งซื้อๆเบิ้งก็เก็บแล้วแล้ว
มึงพี่น้อง บ่ได้เตรียมพร้อมมาพี่น้องมานี่ ขับรถมาเบิ่งซื่อ อืม โอ้ตดเดี๋ยวนี้เลย พี่น้อง อืม อืมเก็บเอา
ของใครเหรอ
อืมเฝ้าเด็ดเอา
นี่
อืม อ่ะเก็บ
งามเป็นพี่น้องเอ้ย
อืม อืมดอกนึงอืม
นี่อีกพี่น้อง
มื้อเถาเนาะ ฮ่าฮ่า
แสดงว่าตื่นเช้ามาเลยดินี่ โบ ให้บอมสินหยุด ตายทั้งเม็ดมันมันที่บ้าทอแล้ว อยากอาบน้ำแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าท่านอาบหรอก อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
อายเขา อย่าเสียงดังอายเขา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น ว่าได้เก็บเห็ดโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นมากๆเลย
ปลายุค่าพี่น้อง
น่าแสดงว่ามีเห็ดบอกพ่อมีเสียเข้ามาเก็บเห็ดอีก
จุ่ม
โอ้ย
ดู
โอ้ย
หัวหลุดเคลียร์แห้งกับหัวหลุด เอ้ยมึงพี่น้องนี่ อืม นี่มึงพี่น้องมือ จุ่มทีละสองจุ่มสามจุ่ม อืม เอ้ย ว่าจะเปิดขึ้น ฮึ
บอเดอร์บอเดอร์ลายเห็ด
นี่เฮ้ยเฮ้ยมาหนีนะ เขามาหนี
ไม่เอาขนาดต้องพ่อเห็ดมันเกิดเนาะ มันเกิดเดี๋ยวบ่มีคนอยู่เลยนะ แต่ถ้ามันหมุนเราหมุนเราได้หลุดเนาะ
นี่นี่นี่
หมุนแบบบ้านนี่ แล้ว
<laughs> สอง สาม สี่
บ่บ่ได้เก็บดอก
สี่ นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง โอ้ยห้อยเหยียบเห็ดกันจนเปียก ชักห้อยผู้ใดว่าเหยียบเหยียบจนดอกหักเลย ครั้งแรกของปีพี่น้อง ป้าดอยู่จุบนี่ไหมเฮ้ยมาเอานี่เปียง ไม่ต้องมาหรอกวะ เออเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง มืออื่นน่ะมันจีดอกไง เออยุ่งกัดเลยพี่น้อง บินมึงพึงอยู่นี่เสียงยุ่งเลยเนี่ย เฮ็ดผึ่ง ว้าย พอเด็ดไฟเสือแขนยาวเลยพี่น้องเลย เลยยินว่าเฮ็ดออกกับตะเลิดตะเลื่อยมากครับในบ้านเลย โอ้ดอกหักดอกเพ่มันนิดเลย พี่น้อง เป็นล่มเด้อว่าเพ่ บ่พ่ายออกไปเด้อ โอ้ มีบ่ทางนั้น เมื่อยเด้อพี่น้อง ฮ้อนแดด
อุ้ยน้ำหามเลย หลายไปเก็บไปเขาไม่งามหรอกเด้ ไหนล่ะ
นี่นี่นี่
มาล่ะมาล่ะ มาล่ะมาเมื่อวะ
อืม อืม อื่นมายังเหรอ
เป็นแท้
อืม
ไหนไหน
เข้ามาหรอบ่ อืม
เขาหูแล้วเขามาแล้ว
อืมผลงานมื้อนี้พี่น้อง
ข้าวเดียว
ให้เบิ่งของนั่งล่ะโอ้
เก็บผู้เดียว
เก็บผู้เดียวอืม
อ๋อ มันอยู่ข้างล่างหลาย
ฝากไว้ตัวนี้
เฮ็ดมันอยู่ข้างล่างหลายเรื่องบ่ค่อย
อืม เอาคลิปนี้เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านี้นะพี่น้องเด้อเก็บเห็ดเทียแรก ของฤดูกาลนี่เห็ดเผิงขมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ คลิปหน้าพอกันไหมครับ